สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Miracle Life Coach เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองค่ะ เราคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราก็เปลี่ยนความคิดไปแล้ว แต่ชีวิตยังคงเป็นเหมือนเดิม จริงๆแล้วการเปลี่ยนทัศนคติ การเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องง่าย แต่ไม่ยั่งยืนค่ะ ถ้าอยากยั่งยืนจริงๆ เราต้องเปลี่ยนที่วิธีที่เรารู้สึก ที่เป็นแบบนี้ เพราะมันมีการทำงานของจิตที่ลึกซึ้งซับซ้อน อืม ถ้าพูดเรื่องจิตอย่างละเอียดต้องใช้เวลากันยาวค่ะ วันนี้ฉันขอเล่าให้ฟังเรื่องการทำงานของจิตแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ เราคงเคยเห็นภาพภูเขาน้ำแข็งหรือไอซ์เบิร์ก ส่วนด้านบนที่โผล่มาเหนือน้ำมีน้อยมากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนด้านล่างที่อยู่ใต้น้ำเป็นส่วนที่เรามองไม่เห็นมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การทำงานของจิตเหมือนภูเขาน้ำแข็ง จิตมีสองจิตคือ ส่วนด้านบนเรียกว่าจิตสำนึก และส่วนด้านล่างเรียกว่าจิตใต้สำนึก จิตสำนึกมี สิบเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่ตัดสินเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต จิตใต้สำนึกมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่ทำให้มันเกิดขึ้นและให้มากขึ้นมากขึ้น เราเชื่อมต่อกับจิตสำนึกด้วยความคิด และเราเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกด้วยความรู้สึก ดังนั้นที่เราคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิดแล้ว มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ แต่เราเห็นจากภูเขาน้ำแข็งนี้แล้วใช่ไหมคะ พลังของความคิดมันมีพลังนิดเดียวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วิธีที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้จริงๆคือ วิธีที่เรารู้สึกกับสิ่งนั้นๆ เพราะมันมีพลังมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดมันง่าย มันใช้เวลาแป๊บเดียว เช่น คุณอ่านหนังสือ หรือฟังอะไรดีๆ ที่สอนทัศนคติในแง่มุมมองเชิงบวก หรือเข้าคอร์สอบรม หนึ่งวัน สองวัน ก็คิดแบบใหม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ยั่งยืนค่ะ ความคิดเชิงบวกอาจทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้ไม่กี่วัน แล้วเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะอย่างที่บอก พลังของความคิดมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พลังความรู้สึกมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงต้องเปลี่ยนที่ความรู้สึกค่ะ แต่วิธีที่เรารู้สึก เราสั่งสมมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่วัยเด็ก เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ตัว และส่วนใหญ่ความรู้สึกที่สั่งสมมันเป็นเชิงลบ เราจึงดึงดูดเรื่องราว เหตุการณ์เข้ามาในชีวิต ตามความรู้สึกลบที่เราส่งออกไป แล้วเราก็ move on เป็นวงกลม วนอยู่ในความรู้สึกลบเดิมๆ กับเรื่องเดิมๆ กับคนเดิมๆ มันเลยทำให้ความเป็นตัวตนในเชิงลบ แน่นหนามากๆค่ะ พูดมาถึงตอนนี้ไม่ได้จะด้อยค่าการเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ ถ้าเราตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราอาจจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิด เช่น อ่านหนังสือดีๆ หรือไปเจอผู้รู้สักท่านหนึ่ง เพื่อมาบอกเราในมุมมองเชิงบวก ทำให้เราได้แรงบันดาลใจอย่างรวดเร็ว อย่างน้อยเราก็ได้กระตุ้นตัวเองขึ้นมา อย่างน้อยเราก็ดีขึ้น แต่ถ้าต้องการความยั่งยืน ให้ก้าวไปสู่วิธีที่เรารู้สึกค่ะ ขอย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดใช้เวลาไม่นาน เราคิดได้ แต่การเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณรู้สึกดีกับสิ่งต่างๆ จะไม่มีทางลัดค่ะ คงมีคำถามขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารู้สึกได้อย่างไร ลองย้อนถามตัวเองค่ะว่า ตอนนั้นที่เราคิดได้ เรารู้สึกได้จริงๆไหม เช่น ถ้าพูดว่า ปล่อยวางได้ ใจก็ไม่ทุกข์ แต่ชีวิตเรายังทุกข์อยู่เหมือนเดิม นั่นแปลว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ เราได้แต่ท่อง เหมือนท่องหนังสือเตรียมสอบ สอบเสร็จเราก็ลืม เราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นกลับมาที่คำถามที่ว่า เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารู้สึกได้อย่างไร คำตอบคือ เราต้องกลับมาดูแลจิตใจของเราในแต่ละวินาที เพราะเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง เราก็ยังส่งความรู้สึกซ้ำๆซ้ำๆสั่งสมลงไปอีก ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วตั้งแต่วันที่เราเกิดจนถึงวินาทีนี้ เราสั่งสมมานานแค่ไหน การเสพข่าวร้าย การเสพดราม่า การคบกับคนคิดลบ พูดลบ ก็เป็นการสั่งสมความรู้สึกเชิงลบค่ะ รวมทั้งความฟุ้งซ่านที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งหมด มันก็มีพลังดึงดูดให้เราจมอยู่ในความรู้สึกนั้นๆ ได้นานๆ หรือทำให้รู้สึกเศร้า ทั้งหมด เราเป็นคนสร้างความรู้สึกลบขึ้นมาเอง แล้วก็ดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกลบ เราสร้างมันมา แล้วมันก็ทำให้เราเป็นแบบนั้นชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้น อย่าเอาจิตใจเราไปแช่อยู่ในความคิดแดนลบ ให้เอาใจเราย้ายมาแดนบวก หรือหากเผลอรู้สึกลบไปแล้ว ก็คอยรู้สึกตัว มีสติรู้สึกตัว แล้วดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกลบให้เร็วที่สุด มันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางจิตวิญญาณ เราไม่เคยถูกสอนให้ดูแล เราจึงยิ่งโตขึ้นมา ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นและมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลโลกภายในของเรา เรารู้จักแต่โลกภายนอก ในทางตรงกันข้าม ใครที่เอาความรู้สึกตัวเองย้ายไปอยู่ในสิ่งที่ดีที่เป็นเชิงบวก เป็นความหวัง เขาก็จะคุ้นชินที่จะเก็บประจุความรู้สึกที่ดี แม้ว่าเขาไม่ได้มีทัศนคติที่ดีเลิศ แต่ชีวิตเขาก็จะดี เพราะความรู้สึกมันมีพลังมากกว่าความคิด ดังนั้น ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ เราต้องเปลี่ยนให้ลึกจนถึงความรู้สึก ทั้งนี้วิธีที่เราจะรู้สึกกับอะไรก็ตาม เป็นเรื่องที่เราต้องสั่งสมใหม่ เป็นงานที่ละเอียด เพราะความรู้สึกของเราแต่ละขณะ มันเข้ามา มันเกิดขึ้นตลอดเวลา ถามตัวเองว่า ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นแบบนี้ไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ชีวิตจะเป็นอย่างไร แล้วถ้าปล่อยไปอีก สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีล่ะ ชีวิตจะยิ่งเป็นอย่างไร วันนี้เรารู้ความลับนี้แล้วว่า ทำไมคนจึงเปลี่ยนแปลงจากความคิดอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องตั้งเจตนารมณ์จริงๆ ที่จะเปลี่ยนที่ความรู้สึกให้ได้ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ค่อยๆแกะ ค่อยๆหั่น การตัดต้นไม้มีเครื่องมือ แต่ความรู้สึกที่เราสร้างมานานๆ มันกลายเป็นอุปนิสัย มันจึงไม่มีเครื่องทุ่นแรง มันต้องใช้สิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับของเดิม เพิ่มเข้าไปทีละเล็ก ทีละน้อย ต้องใช้สติจับความรู้สึกวินาทีต่อวินาทีจึงจะเปลี่ยนได้ถาวร เป็นเรื่องที่ตัวเราต้องเห็นตัวเองอยู่ตลอด และเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนอยู่ตลอดค่ะ สุดท้ายนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ หากท่านสนใจวิธีการเปลี่ยนความรู้สึกแบบลงรายละเอียด สามารถทักทายมาได้ตามคอนแทคที่อยู่ใน description ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ